สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนทุกคน เบิดทุกหม่องทุกบ่อนเจ้า บ่ว่าจะอยู่ไทย อยู่ลาว หรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวกึ่ม ใจสว่างอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวกึ่ม ใจสว่างก็มีโอกาสแวะเข้ามาหาน้องแก้วพี่น้อง แวะเข้ามาหลิ้นนำน้องแก้วเนาะ พอดีน้องแก้วเพิ่นกำลังกินแกงหน่อไม้กับบ่าวจิต กับน้องนุ่นเนาะพี่น้องเนาะ สาวกึ่มกำลังสิเข้าไปหาไปหลิ้นทักทายนะเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มาให้กำลังใจน้องเนาะ น้องก็เลี้ยงน้องสามคน ก็คือว่าแม่กับพ่อแยกทางกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่เข้าใจกัน เฮาก็เป็นตาอีตน น้องก็ขาดความอบอุ่นพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยแบบมาให้กำลังใจ มาหลิ้นมาแว่หลิ้น มาให้กำลังใจน้องเนาะพี่น้องเนาะ กะเมื่อวานนี่ก็มาบอกข้าวสารให้เพิ่นหนึ่งกระสอบ กับไข่เนาะแตะหนึ่ง ก็ได้บรรเทาความหิวเนาะไปได้หลายมื้อ ประมาณเดือนหนึ่งพุ้นแหละพี่น้อง สำหรับน้องนุ่น เอ้ย บ่แม่น ขอโทษพี่น้อง สำหรับน้องแก้วเนาะ ก็ได้กินไปหลายมื้อเติบพี่น้องเอ้ย เฮาก็ดีใจนำเพิ่นที่ว่ามีหลวงพ่อทางประเทศไทยเนาะ หลวงตาให้เฮาเป็นสะพานบุญ ไว้เนื้อเชื่อใจเฮา ขอขอบใจเนาะพี่น้อง FC ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปสาวกึ่ม แล้วก็ให้กำลังใจสาวกึ่ม แล้วก็ให้สาวกึ่มเป็นสะพานบุญเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีหลายภาคส่วนที่ไว้วางใจเฮา แล้วก็ให้ความฮักความเมตตาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อเฮาให้ความฮักกับคนอื่นเนาะพี่น้องเนาะ ด้วยความจริงใจ แล้วเฮาก็สิได้ฮับความฮักนั้นตอบมาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดจั่งใดกับคนอื่น เฮาก็สิได้ฮับแบบนั้นกลับคืนพี่น้องเอ้ย สาวกึ่มเชื่ออย่างนั้น และสาวกึ่มก็เชื่อว่ามี FC หลายๆ คนที่ฮักสาวกึ่ม ให้กำลังใจสาวกึ่มเนาะ บ่ให้สาวกึ่มหยุดเฮ็ดสายช่วยเหลือพี่น้องเอ้ย เฮาท้อได้แต่บ่ถอยเพิ่นว่า สู้ต่อไป ก็ขอขอบใจทุกคนเด้อที่ให้กำลังใจสาวกึ่ม กำลังใจคือสิ่งที่สำคัญพี่น้อง หายากกว่าเงินคำเด้อพี่น้อง กำลังใจมันขึ้นอยู่กับใจเด้อพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ สำหรับสาวกึ่มเด้เนาะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาน้องนุ่นกันเลยพี่น้องเอ้ย เว้าหลายกะพี่น้องสิรำคาญพี่น้อง ไป โอ้ ฮอดบ้านน้องแก้วแล้วพี่น้อง สบายดีน้องนุ่น
สบายดี
สบายดีน้องแก้ว เฮ็ดได้คือพากันใส่หน้ากาก ใส่อันติดหน้าผากบัดนี้ วินหัวบ่
ตั้งแต่วานถึงเช้านี้เป็นแฮง
วินหัวตั้งแต่เมื่อวานนี้ มื้อเช้านี้
โดย เมื่อวานนี้บ่ได้เป็นแฮงปานใด
มื้อเช้านี้ลาวเจ็บหัว เฮามาหา ลาวจะลุกบ่ได้
บ่แม่นพากันนอนดึกบ่ เป็นหยังลูก
พากันล่มผู้บ่าวเด้อกูจะ
อืม
เจ็บหัววินหัว ห้า
เจ็บหัวเป็นหัวจากห้า มาสร้างว่าแทบาท
ล็อกแล้วรถหัดเจ๊กึม
บอ มียากินเนอะลูกกินละยา
ต้องกินแหละ
เป็นอะไรดีขึ้นแล้วอาการ
ไข้แน่เลย
ใครแน่
เลย
จะกินข้าวกันยังมื้อนี่
กินข้าวกับปิ้งไก่
แพ้เอามาให้เจ้า
เบาตา
อาโท ได้มงกุฎงามเลยติดผาเฮบเจออยู่บัด โอ้โท เมื่อวานนี่ไปหาน้องนุ่น มาลงนุ่นไป FC ป่ะคือมาหนาบูดแท้บ้านนี่นะงอคนน่ะนุ่นน้องนุ่นเจ็บหัวเนาะบ้านนี่เจ็บเศร้าแล้วบ่มันลูก
โดย
เป็นไข้บ่บ้านนี่
เฮากินยาเลยกะเช้าเมื่อคืนนี่ก็พากันนอนนางแก้วก็ไปนอนเป็นหมู่เฮาได้เมื่อคืนนี่ก็
แล้วไปนอนเป็นหมู่เจ้า
โดย
หักเมื่อนี่หน้าตากระเจมไซก็หมู่บ้านนี่เพิ่นเนาะ มี FC บอกค่ะน้องนุ่นบ่เศร้าเลยพาไปกวดเด้อซอกเกิมขึ้นมา ว่านี่เมื่อกี้เขาไปแวะเห็นพ่อเจ้าอยู่เฮือน ว่าจะพาตุซิดกลับมาหาน้องแก้วอะ ตุซิดเมื่อแล้ว
พากันนั่งกินตำแล้วเมื่อแล้ว
ก็เลยพากันกินข้าวไป
โดย
ป้าพี่น้องเอ้ย คือน้องแก้วเนาะดังไฟแบบสมัยโบราณพี่น้อง ใส่เตาวิเศษเห็นว่ามีฟืน <laughs> มีฟืน แซ่บได้ใส่เตาไปเนี่ยมันแบบได้กินอายควันไฟนะซะเลย
กินอายแบบควันแบบบ้านๆเฮานะแต่เขายังน้อย
อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกาย
แต่ว่ากินอายแบบบ้านๆเนาะ
ข้างกองไฟ ยังมีไออุ่น
เด็กๆหัวควันเป็นแถว
เคยได้ยินจะบ่น้องนุ่นน้องนุ่นน้องน้องน้องอัน น้องแก้วเพลงนี่
เคยเฮาได้ยินในโทรศัพท์เขาลง
ลองขอฟังดูค่ะ อ้าวบ้านนี่
โอ้
เนาะ
เจ้ามีบ่ยางกระติบยางไทยมีบ่ เอามาเดี๋ยวนี้
ไปได้ลูกกินหนึ่งกินแล้วบ่ข่าวฮะอ่อนหรือแข็งข่าวอ่อนแม่กึมมาให้นะ
จักเดี๋ยวจัก
ยังบ่ได้เจาะบ่ลูก
กินแต่ข้าวตัวอันนั้นมาให้
ข้าวไผเอามาให้
แม่บุญ
กินสอบน้อยก่อนสอบใหญ่ยังบ่ได้เจาะ
โดย
สอบน้อย
ก็เอา
จะกินได้จักมื้อลูก
หลายมื้อ
สบายดีเด้อน้องแก้วน้องนุ่น
ยังฮอดบ่ได้นั่นซ้ำ
สบายดี
หากับชี แกะเอานี่
อืม
ฉลาดตอนแรกบ่ได้สู้หนึ่ง
ได้น้องเราพุ่นน่ะ น้องเนาะ
ตอนแรกเป็นยังกะลูก
บ่ได้สู้หนึ่งเข่า
อ่ะโอ้น้องแก้ว
เออเอาหมักโมมาตอน
ใจเด้อ
ซื้อข้างทางหมากใหญ่เบลเลอแดง้จึก
โอ บ่สบายบ่นี่
โดย
เป็นยังไงนะ
เอ๊ะ
เจ็บหัววินหัวจักฮะ
เอาคือว่าน้องนุ่นก็เจ็บหัวบ่ติดน้ำน้องนุ่นจักอันนี้บ่ เศร้าแล้วบ่น้องนุ่นนะ
มาแล้ว
มาปล่อยให้เพื่อนจักบัดนี้
คันตากแดดหลายก็เป็น
ไม่เกณฑ์เนาะตากแดดบ่พักผ่อน
เอา
พักผ่อนบ่เพียงพอเด้นี่
ใช่ละน้องเจ้านะ
เอิ้นมาดูลูก
โอ้
ยังบ่เห็นจักเทื่อน้องหลาเพิ่นเอิ้นมาดูฮะ
อันนี้บ่เฮือนเจ้านะ
โดย
โอ้
เซาเลยปิดเสียงเซาเลย บ่น้องแก้ว น้องหลาจะอายุจักปีฮะ
เด้เด็กน้อยๆอันผู้ชาย
6 ปีแล้ว
โอ้เอิ้นเพิ่นมาหาเขากึ่มมาลูก
เอิ้นเพิ่นมาพี่ด้วยนะ
ใช่ มาพี่
มานี่ลูกหลาเสากึ่มสิเอาขนมให้กินนี่เห็นมะ
สัญญาณตอบแม่น้องเพิ่นก็เฮ้อเพิ่นว่า
มาพี่
น้องนุ่นมีอัน FC ถามว่าเอ้าคันสมมุติน้องนุ่นไปเข้าโรงเรียนป้าสิให้ไปซะบ่
ไปของเพื่อนจ้ะ
สมมุติว่าเข้าโรงเรียนปีสิมาป้าจะเสียเขาน่ะ
หันหน้ามาพี่น้องนุ่น
ให้เขาคันเฮามีเงิน
อย่าแบบป้าให้
เดือน
แบบว่าบ่มีคนให้ไปเฮ็ดงานหั่นนะ
บ่ เอื้อยก็อยู่เฮือนว่า คันเฮาเข้าก็ เฮาก็ มีจะไปโรงเรียนเลิกเรียนตอนเพลเฮาก็มาเฮือนเฮาก็เฮ็ดคือกันเวียกก็
อื มอืม
เลิกเรียนมาเฮ็ดเวียกตัวเองก็หลายเดือนเนาะ
อืม อายุส่ำกันบ่น้องแก้วกับน้องนุ่น
บ่
รุ่นละปีหนึ่ง
โอ้อันนี้ได้
น้องนุ่น14บ่
อื
น้องแก้ว 13มาพี่มากินบักมูอยู่ละ
ม มามาลูกหลานมา
มาไว้มาไว้ เอิ้นน้องมานำ นี่มาบักมูก็มีเด้อมาเอาบักมูเด้อนี่ มามามา น้องแก้วมาเลยเนาะว้าว น้องหลาเพิ่นมานั่งพี่ละ
ป้าส่งขนมคือกันเลยส่งแฝดนะเนี่ย
เพื่อนสนิทนี่
ซื้อน้องยังก็ลูกสบายดีด้วยฮะลูก
สบายดีดู
ไปลูกมัน
สบายดี
โอ้น้องหลาเจ้าบ่นี่
โดย
ป้ายังน้อยๆเนาะ
บ่แม่นผู้น้อยบ่น้องหลาผู้เสือขาวบ่แม่นบ่
บ่
อันนี้ร้านเพิ่น
อ๋ออันนี้บ่น้องหลาเนาะ
ดมยาดมเมื่อยบ่ลูก ไข้ จะมียากินหรือบ่
มีซื้อยาพารา
กินบ่มู
ต้องซื้อยากันโซมมาแส่กินนำให้มันเซาวินเจ็บหัวเจ็บหยังเจ็บหัวนำบ่ลูก
เจ็บ
มาพี่ละ
หึ
เจ็บคันบ่ดมยาดมนะมันวินถ้าลุกกะคือสิล้มนี่นั่งกะคือกัน
มาพี่ มานี่เอ้ยถามเด้อ
เบิ่งสีหน้าคือสิเมื่อยเนาะเพราะว่าบ้านยิ้มแย้มแจ่มใสดี
มาพี่มาพี่
แม่นบ่ลูก
กินบ่มูนะ
เมื่อยเฮาจนลุกจนบ่ได้มื้อเช้านี่
กินเจ้าซื้อยังเจ้าน่ะ
โอ้นอนพักผ่อนหลายๆเด้อ
กินทราย
โดย
อย่าไปตากแดดนี้แหละ
โดย
อย่าว่าเอาแต่สาว
บักโม่นี่ก็บ่กินได้ยันพิษไข้ยินบ่
โดย
เห็นคู่มือสาวน้อย
มาแก้วกินมาเอ้ยหมูน่ะ สิพาให้น้องทรายกินนี่ น้องทรายกินหมักหมูพุ่นน่ะ
FC เห็น คอมเมนต์เข้ามาหลายคนเนาะเพิ่นก็จมอีต้นน้องแก้วเนาะ
ใส่กระตาหมักหมูให้น้องเพิ่นกินเนาะ
กับน้องนุ่นนี่เป็นอีต้น สองคนนี่เพิ่นว่าเพื่อนกันนี่เพิ่นว่า
น้องเพิ่นก็นั่ง ชูสำราบอยู่ถ่ากินหมักหมู
สนิทกันอลีรอบ่น้องแก้วกับน้องออมน้องนุ่นนี่
โดยเล่นนำกันตั้งแต่น้อยจนใหญ่
โอ
เพราะว่ามีชีวิตคล้ายคือกันแล้วก็เล่นนำกัน
้
คนอื่นบ่ลิ้นนำเพิ่นว่ะมีแต่แบบเดียวกันก็เลยแบบคบกันหมู่สนิท
บ่ลิ้นได้ขนาดคนขนาดมื้อน่ะ น้องนุ่นเป็นนางอยู่เฮือนน้องไอเดียต้องเป็นจักมื้อจักมื้อกับน้องแก้วน้องนุ่น คน
ไปหลาย
คน ປະມານຈັກມື້ລູກ?
ປະມານ 7-8 ມື້ແລ້ວເຮົາໄປນະ. ເຮົາໄປຫຼິ້ນ ລາວກໍວ່ານາງແກ້ວກັບນາງຫວານອອກດຳນາ. ເຮົາກໍບໍ່ມີໝູ່.
ແຕ່ວ່ານ້ອງນຸ່ນນີ້ ລາວໜ້າຕາລາວດີຂຶ້ນຫຼາຍນະ ແຕ່ກີ້ລາວຊິມັກກົ້ມໜ້າ ແຕ່ດຽວນີ້ລາວກໍດີຂຶ້ນ ສົດໃສ ແລ້ວກໍໜ້າຕາລາວກໍຜ່ອງໃສ สวย สวยขึ้น เห็นไหมเธอ ฉันบอกเธอแล้วว่าเธอต้องยิ้มให้มากๆ เธอใช่ไหมเด็ก ยิ้มแล้วงาม คนเฮามีเสน่ห์ นางแก้ว คือเธอซึ้งหยังละบาด เธอคิดฮอดผู้บ่าวบ่ฮะ ຢ່າເດ້ ฉันบอกพวกเธอ พวกเธอต้อง 30 ปีจะแต่งงานได้ ฉันสิมีลูกสาวสามคน มีนางนุ่น นางแก้ว นางอ้อม ฉันบอกน้องอ้อมว่า 30 ปีจึงมีแฟนได้ ฉันบอกว่า พวกเธอต้องรู้จักทำมาหากิน ต้องสร้างเนื้อสร้างโต มีอาชีพติดโต เฮาจั่งไปมีครอบครัว เฮาจั่งบ่ทุกข์ลำบาก เฮาจั่งบ่ทุกข์ยากลำบาก เฮาบ่อยากประวัติศาสตร์ซ้ำรอย คือพ่อแม่เฮาอิหยังซี้นะ สาวกึมเว้าสั่งสอนเพิ่นนะ แม่นบ่น้องแก้ว สาวกึมเว้าถืกบ่
ໂດຍ.
บ่แม่นว่ามักเห็นผู้บ่าวแล้วยิ้ม มีผู้บ่าวบ่ได้เด้ลูกเอ้ย ทุกข์ยากได้มีผัวไวนะ แต่งงานไว ขอโทษเนาะ สาวกึมใช้คำนี่คือว่าอยู่ไทยสิเอิ้นมีแฟนเนาะพี่น้อง แต่คันถ้าว่าคำว่ามีแฟน ผัดว่าคันเฮาสัมภาษณ์ในคลิปเนาะ คันเฮาว่า เออ เจ้าจะมีแฟนไวเด้อ ผัดว่าเขาก็ว่า คนลาวเพิ่นก็สิว่า อ้าว เจ้าคืออันเป็นคนลาวคือเว้าภาษาไทยหั้นนะพี่น้อง มัน
ถ้าเขาว่าแฟนนี่ อยู่ประเทศลาวนี่ มันสิแบบว่าคบกันซื่อๆ แบบ
แม่น
ผู้สาว
แม่น
ถ้าว่าผัวนี่คือว่าสิร่วมกันแล้วแต่งงานแล้วเนาะ
อยู่นำกันเนาะ
คำว่าแฟนนี่คล้ายๆ แบบเป็นแบบคำภาษาไทยนี่ คำว่าแฟนนี่แบบเป็นจังได๋สาวกึม
คนคบหากัน
แต่อยู่บ้านเฮา แม่น ผู้สาวซื่อๆ
แม่น อยู่บ้านเฮานี่ลักษณะว่าอยู่กินนำกันแล้วเอิ้นผัวเอิ้นเมีย
แม่น
เป็นเรื่องธรรมดา ญาติ FC บางคนสิ โอ้ สาวกึมนี่เว้าบ่สุภาพนะ ก็เลยแบบว่าอธิบายสู่ฟังเนาะ speak English สู่ฟังนะ สาวเลิศเนาะ
ໂດຍ.
You know? <laughs> You understand?
ແມ່ນແລ້ວ.
ມີຫວຽດນາມມານຳພີ່ນ້ອງມື້ນີ້.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ເດ້ ຢາກຮູ້ຈັກວ່າການໃຊ້ຊີວິດເປັນໃດ ຕ້ອງໃຫ້ສາວເລີແນະນຳວ່າເປັນໃດສາວເລີ ມາຫານ້ອງຄັ້ງແລກ ແນະນຳນ້ອງແກ້ວກັບນ້ອງນຸ່ນແດ່ ເຮົາຄວນໃຊ້ຊີວິດແນວໃດໃຫ້ແບບໃຫຍ່ມາຈະມີອາຊີບ ສອນນ້ອງແດ່ດູ ຈະເປັນແນວໃດຊີວິດ.
ກໍຕາມຫຼັງຟັງຄວາມຜູ້ໃຫຍ່ ພໍ່ແມ່ ອາວອາປ້າລຸງ. ບໍ່ໄປໂລເລ ດຸໝັ່ນຂະຫຍັນພຽນ.
ນັ້ນ ສາວເລີເວົ້າ ໂອ້ ລາວມີຕົ້ມຕ້ວຍ.
ຕາມຫຼັງຟັງຄວາມກໍໄດ້ດີແຫຼະລູກເນາະ.
ແມ່ນ ຖ້າເຮົາບໍ່ຟັງຄວາມຜູ້ໃຫຍ່ ບໍ່ຟັງຄວາມພີ່ນ້ອງ ຢູທູບມາຫາ ຟັງຄຳສັ່ງສອນ ເຮົາເຕືອນເຮົາບອກ ບໍ່ຟັງ ຮັບຮອງວ່າ ຈຸເຈົ້າບໍ່ຟັງຄວາມຜູ້ໃຫຍ່ນີ້ ອະນາຄົດຢາກທຸກ ທຸກຍາກຄູ່ຄົນ ເພາະວ່າເຮົາລື່ນເພິ່ນເດ້. ຖ້າເຮົາ
ວານນີ້ເພິ່ນໄປຫາຟືນມາເນາະວານນີ້.
ໜຶ້ງເຂົ້າຢູ່ນີ້ບໍ່ນ້ອງແກ້ວ?
ໄດ້ຟືນເພິ່ນໄປຫາມາ.
ອໍ ເບິ່ງ ຂໍອະນຸຍາດເບິ່ງເຮືອນເບິ່ງຊານເດີ.
ໄປຫາມື້ນີ້ ອ້າຍເຮົາໄປຫາມື້ວານນີ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປ.
ໂອ້ ອ້າຍເພິ່ນນີ້ບໍ່ຢູ່ເຮືອນບໍ່ມື້ນີ້?
ຈັກລາວໄປໃສ ລາວບໍ່ກາງມາລະອ້າຍ.
ລາວຢູ່ບໍ່?
ຢູ່.
ອໍ ລາວຢູ່ເຮືອນຫຼັງນີ້ບໍ່ ຄືຫຼັງນັ້ນ?
ລາວບໍ່ຢູ່.
ອັນນັ້ນເຮືອນແມ່ເຖົ້າບໍ່ນະ?
ໂດຍ.
มาเบิ่งแต่เฮือนแม่เฒ่าของเพิ่นเนาะ
อยู่จักคนซะน้องแก้วเอ้ยแม่เฒ่าเจ้า
สี่คนหรือห้าคน
ทั้งเจ้า
บ่ อยู่กับลูกกับหลาน
กินอีกได้ไหมนี่ลูกกินอีกได้ไหมนี่
ซุมเราก็อยู่สี่คน
กินอีกได้ไหม
กินแล้วข้าวนะฮัม บ่ลูก
กินแล้ว
กินกับหยังอ้าย
กินกับลูกชิ้น
เรากินหมกมือได้กินอีกแล้วหมกมือ อี
ดีใจแล้วเพิ่นเนาะ มีข้าวมีอาหารเอื้อยอ้ายมาซอยเนาะ พู้นนุ่งเสื้อทางหน้าไปทางหลัง บ่ได้นุ่งให้เจ้าน่ะ ฮะ หึ
แค่สั้นไหมเนาะ
หนุ่ม หนุ่มน้อยใครนุ่งเสื้อให้เธอ เพื่อนเพิ่นเนาะพี่น้องเพื่อนแม่เฒ่าโอ้บ่ได้มี จะนอนเทิงๆบ่เบิ่งสกึมพา FC ไปเบิ่งพี่น้องเตาเพิ่น
เก่าเนาะมาโม่มันก็เลย
เตาดังฟืนดังไฟเนาะ
กองพื้นเพิ่นเด้เพิ่นไปหามา
เตรียม มวยหัวเนาะ
โอ้พอดีพี่น้องเพื่อนแม่เฒ่าเพิ่น เคยแบบสมัย
ใส่ยังล่ะนะ ฮะ
คือสมัยแบบมีเกยกลางคืนมากะเย็นแบบนึงเนาะสไลด์เนาะ
แม่นค่ะอีกอย่างเนาะ ทางบ้านเฮาบ่ค่อยมีเนาะสาวกื่มเพื่อนแบบนี้
ก็มีแถวใต้อีกพี่สไลด์
อ๋อแต่ก็น้อยเนาะ
บางหลังเนาะสไลด์สิมีเฮือนเฮือนเจ้าบ้านเจ้าสิมีแต่เฮือนกอเฮือนคอบ่
แม่น ส่วนหลายเพื่อนมันบ่ค่อยเห็นแล้ว
อันนี้แค่น้องนุ่นพี่น้อง น้องนุ่นเฮือนเก่าเพิ่นพ่อแม่เพิ่นอาศัยอยู่นำกันเนาะพี่น้อง แต่ว่าซุมื้อนี้ก็ยังเหลือแต่น้องนุ่นอยู่กับน้องๆเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่ดอกพี่น้องเพิ่นไม่ได้เฮ็ดกิน เฮ็ดกินอยู่ตารางนี่แหละเพิ่นก็ขึ้นไปนอนเทิงเพิ่นแม่เฒ่าเพิ่นมา ผู้เวลาเพิ่นตักน้ำเพิ่นก็ตักน้ำสางเด้พี่น้อง หย่อนทางลงเนาะ
ไปได้ทุกที่
มียูทูบเบอร์เขามาหาหลายอยู่บ่มื้อนี้ มีแต่บ่ซิดบ่
บ่าวสิกับบ่าวต้า กับ
อ๋อ
อันนั้นเอื้อยมุกดาวัน
เดี๋ยวบางคำ มุกดาวัน
เพิ่นบ่ได้เอา ข้าวมาให้บ่หรือเอาหยังมาให้เอาเงินมามอบบ่ โอ้ยังบ่ได้มามอบเนาะ โอ้
เรากินไปแต่แซ่บอีกเลย
โหแซ่บบ่อีหล่ะ แซ่บบ่ มัดผมจอกซ้ำซะเลยแพงเด้เด็กน้อยผู้หญิง จะไปเป็นลูกสาวได้จังได๋นะซะเลย
อืม
มาคู่มือคู่มือมาคิดฮอดน้องอ้อมมาคิดฮอดมาแต่หาน้องอ้อมเลยก็แวะเล่นน้องนุ่นน้ำน้อง
น้องนุ่นน้องแก้วบ่
น้องนุ่นน้องแก้วพี่น้อง เพราะว่าทางผ่านเนาะกัน คันได้มากะคือแวะทุกคนพี่น้องเอ้ย ฮักทุกคนสำคัญเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้กองไฟเพิ่นคักแท้นี่เนาะ เฮ็ดกินหยังคือไฟควันตวดๆอยู่นี่
เฮา ลวกหมี่
โอ้ลวกมีใช่ว่าแกงหน่อไม้กินเบิดแล้วบ่แกงหน่อไม้อะ
ยังบ่ได้แกะซ้ำ
โอ้ยังบ่ได้แกงเนาะ
อย่าลืมเด้อ
ต้มหมี่เนาะพี่น้อง
ใครยังบ่เศร้าแล้วกะไปกวดเลือดเบิ่งยันมันไข้เลือดออก แต่ว่าก็สิคือกับน้องแก้วแหละ
คนงามๆเนาะ
อย่าเล่นแบบติดไข้นำกันเนาะ แบบมาหลิ้นนำกันดู
น้องนุ่น น้องนุ่นเอาไข่มาให้น้องแก้วบ่
ก็สิประมาณนี้พี่น้อง คลิปเฮาจุดเพิ่นเนาะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ไผอยากซ่อยเหลือน้องแก้วหรืออยากเป็นสะพานบุญเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ขอเชิญพี่น้องเนาะ เฮาจะเป็นสะพานบุญให้ ยินดีเนาะพี่น้อง เฮาจะซ่อยเหลือน้องแก้วเนาะ น้องๆเพิ่นสามคน นี่ก็เฮือนเพิ่นพี่น้อง เฮือนเพิ่นก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวกื่ม ใจสว่างหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อ ขอบใจพี่น้องทุกคน FC ทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง เสียสละเสียเวลาอันมีค่าเข้ามาเบิ่งคลิปสาวกื่มแต่ต้นจนจบ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อ ค้าขายร่ำรวย ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สิได้กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี